เปิดเผยนิสัยแม่เหล็กดึงดูดเงินภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆเคย ดึงดูดเงินด้วย วิธีขอบคุณไหมคะ แล้วก็การสำนึกรู้คุณนะคะ แล้วเราอะค่ะ ก่อนที่เราจะสำนึกรู้คุณนะคะ เราต้องคิดว่าเราได้รับมันเรียบร้อยแล้ว และมันอยู่ในความครอบครองของเราแล้วนะคะ แล้วเราก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง สำนึกรู้คุณในสิ่งที่เราได้ครอบครองแล้วอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ว่าจะขอบคุณเกี่ยวกับบุคคล ขอบคุณสิ่งของ หรือว่าขอบคุณทุกๆอย่างบนรอบข้างเรานะคะ เมื่อเราสำนึกรู้คุณในทุกสิ่งอย่างแล้วค่ะ เราจะ มันจะเกิดแรงสั่นสะเทือนนะคะ ในกะในตัวเรานะคะ และเราก็จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน และก็ดึงดูดทุกอย่างที่เราต้องการได้เลยนะคะ เราต้องสำนึกรู้คุณบ่อยๆนะคะ เราจะเขียนก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะพูดกับตัวเองบ่อยๆนะคะ การทำวิธีแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นการดึงดูดเงิน และเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินให้กับชีวิตเราได้เห็นผลลัพธ์เร็วด้วยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ